แม่นหยังอ่ะ อีหยัง งูติ
กบ
กบ
ฮะ
ขุดปู
ชิงกระด้านไหนก็หลักค้าค่ะ
<laughs> แนวขุดก็ได้
งาด้านไหนก็หลักค้าค่ะจังก่อนลูกน้องมาหมดได้ไหล
มานี่ไร
เจ็บมันก็ปวดตาตาเนี่ย
ใครเถอะใครอยู่
ก็เจียงเจียงชี้ขาเออ
เดี๋ยวมันเช็คค่ะ
อย่าสับเด้อ กว่าจะเห็นแต่ละหูนี่ลำบากซะเหลือเกิน เฮ้ย คือไปโจกมัน เดี๋ยวเฝ้าไปโจก
บอกจีบว่าจะขอต้องล็อกไอ้ จีบเอาเลย
ขุดปู
ใครอยู่ เอ้ยแต่เจ้าตีนายมันยังชิตอะไรไปข้างกับปูมั่ว กับปูมั่วที่ตอนนี้อยู่หมอนเนาะ
用老师开来个父母
这了这不有了。
好对呐。这是我们的考
นี่เปิดคอแน่
บ่ทันตันเลย
这个不在我考一个。
这么。
只是这么个不叫老母啊打去。
tốt hả?
Ừ, cho khó từ à. Mà mình mất bay lắm. Cô.
เห็นหูบ่ล่ะ
Chỉ bỏ khó.
ขอเปิดตา เจ้าในมือถือก็ไม่เปิดตา
Bỏ khó liền à. Một lúc khó Lúc từ từ ta liền.
มาคำพูด
เราไปเคยไหนไปฉีดแล้วก็ปลูก
嗯，现在该不会个当啷啊？
สุดแล้ว โอ้โห
这几个几个老那就做几个老那，
หาปู
lúc nào lo nã chị à? Bao à, cái lúc à chị. Ô, khải nhớ lúc lo lo nó tiểu cho nào.